สวัสดีค่ะทุกคนก็คือ <laughs> เมื่อตอนกลางวันนะคะ นี่ก็ได้โพสต์เสื้อรูปเสื้อคลิปเสื้อไปเนาะก็ลงคลิปนะคะ ก็มีแบบคอมเมนต์แบบ มาเยอะมากๆนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบเสื้อแขนย้วยนะคะ จริงๆก็ห้องนี้ก็เปิดมานานแล้วเนาะแล้วก็ให้โปรมา ตลอดเรื่อยๆนะคะ และพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ ก็ มาให้โปรอีกเหมือนเดิม 333 นะคะ 333 นี่ให้ทีนี้หมดแล้วนะ จะไม่มีโปรแล้วนะ ใครจะเข้าก็คือให้เข้า 333 นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือ ราคาก็ 350 เหมือนเดิมเนาะถ้า ข้างหลังมีดอกคูณ <laughs> รีบมาใส่มาทำคลิป 333 นี้ราคานี้คืออยู่ได้ตลอดชีพนะคะ จะมีเวลาไม่มีเวลาอยากเข้าเรียนตอนไหนเข้าไปดูคลิปได้ตลอดเวลา เมื่อเราสะดวก ใช่เนี่ยค่ะก็สอนเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็แบบเสื้อเป็นแบบง่ายๆ แต่ว่า ลายง่ายๆพื้นฐานนะคะ แต่ว่าถักออกมาแล้วคือแบบสวยมากๆนะคะ ก็ อันนี้คือมาอวดเสื้อหรือมาถ่ายดอกคูณก็คือดอกคูณสวยนะคะ นี่ก็เลยมาถ่าย 333 นี้ให้หมดเขตพรุ่งนี้สำหรับโปรนี้นะคะ ราคา 333 บาทก็คือ อยู่ได้ตลอดชีพ แต่ว่าโปรนี้จะหมดเขตพรุ่งนี้ ถ้าเก็บโปรได้ก็ เก็บนะคะ นี่จะบอก เวลามีโปรนี่คือนี่จะออกมาแบบบ่อยมากๆ แล้วก็โพสต์บ่อยมากก็คือถ้าเก็บได้ก็คือเก็บเพราะว่าห้องเรียนเขาไม่มีวันหมดอายุเขาจะอยู่ได้ตลอดเลยนะคะ งั้นก็เข้า 333 เนาะก็รับถึงพรุ่งนี้นะคะ เข้าก่อนได้ก็เข้าเนาะ